ใบกูดครับผม ใส่เลยครับ พริกแกงครับผม ไข่ครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้อิงเอซิเมทอดมันหมูครับผม <laughs> ผมก็บ่เคยเฮ็ดเพื่อนครับผมอันนี้ครั้งแรกครับผมติดตามชมต่อไปครับผม ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องเตรียมหยังอยู่ครับ ครับผมมาเบิ่งเครื่องเขาครับผม มีใบมะกรูดครับผมพริกแกงไข่ครับผมแป้งโกกีครับผม หมูครับผมสับแล้วครับผม ใบมะกรูดอะซอยละเอียดครับผมซอยฝอยๆเลยครับผม ครับผม ใบมะกรูดครับผม ใส่เลยครับ พริกแกงครับผม ไข่ครับผม โคลีโคลีครับผม บีบีครับผมมันเข้ากันครับผม พริกแกงกับหมูครับใบมะกรูดของเราเข้ากันแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาปรุงครับผม ซอสฝาเขียวครับผมนิดหน่อยครับ ผงนัวครับผม ครึ่งช้อน รสดีครับผม นิดหน่อยครับผม ใส่หลายอย่างเข้มครับผม <laughs> ครับผม
ซอสหวาน
มาอีกแล้วครับผมซอสทาริยากิครับผม
ซอสหวาน
อืม
จะออกรสชาติหวานๆนิดนึง น้ำปลาบ่ต้องเพราะว่ามันอันนี้มันเค็มอยู่แล้วพริกแกงมันเค็ม แล้วก็ตามด้วย
ครับผมโคลีโคลีต่อครับผม
แล้วก็แป้งโกกิขาดบ่ได้
ครับผมแป้งโกจิครับผม โคลีโคลีอีกแล้วครับผม ครับผม แป้งโกจิกับหมูกับ พริกแกงครับผมของเราเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวพาไปทอดครับผม น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วครับผม มันหมูครับผมใส่เลยครับผม ผมบีบีครับผม มันเปียๆครับผม ให้มันเปียๆ ครับผมได้ที่แล้วครับผมเดี๋ยวเอาขึ้นครับผมให้มันสะเด็ดน้ำมันครับผม ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมทอดมันหมูเฮาครับผมโอ้สีเกียไปหน่อยครับผม เกียบใหม่ <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม โอ้หอมจังเนาะ ครับผม อืมหอมเครื่องพริกแกงครับผม อืม ครับผมเข้าท่าครับผมรสชาติเรื่องใส่อัวเลยครับผมสุดยอดครับผมคักขนาด